ยินดีต้อนรับสู่ RoV ป้อมคุณถูกโจมตี รีบไปป้องกันเร็วเข้า ใช้ปุ่มทั้งวิ่งตามลูกศรไปยังจุดที่กำหนดกดปุ่มโจมตีดีมาก วิ่งตามลูกศรไปยังจุดที่กำหนด สกิลจะรุนแรงกว่าการโจมตีปกติ ลองใช้ยอดเยี่ยม คุณเลเวล2แล้ว ลองใช้สกิลใหม่ดูสิ คุณเลเวล4แล้ว เรียนสกิล ultimate กันเลย
First blood.
ฮีโร่ศัตรูปรากฏตัวแล้ว เตรียมตัวให้ดี ไอเทมจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น
You've become much stronger. Now attack the enemy hero. You have defeated an enemy.
กดปุ่มนี้เพื่อฟื้นฟู HP ให้กับนี่คือป้อมฝ่ายศัตรู หากทำลายฐานศัตรูได้ จะได้รับชัยชนะทันที โจมตีป้อมศัตรู
Your team has destroyed a tower.
พันธมิตรของคุณพร้อมบุกแล้ว ทำลายป้อมศัตรูลงซะ
Double kill. Triple kill. Your team has destroyed a tower. Dominating. An enemy has been defeated.
หากถูกป้อมโจมตี ให้รีบหนีออกมาจากระยะของป้อมทันที
Legendary. Double kill. Ace. Triple kill.
โจมตีฐานศัตรู
Destroyed a tower.
Legendary! Double kill! Aced. An enemy has been defeated. Aced. Double kill! Victory!